สวัสดีครับ ผม Roblox Steve แล้ว
Our system is being corrupted.
ก็อยู่ในเกม Doom Eternal อี พี ห้าดีครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย พี่ไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอ
I will have her transmission removed in a moment.
โอ้ย ยูยูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Despite the loss of the priests,
เฮ้ย โอ้โห
Earth will fall, and my people will survive. I will answer the humans' prayers, reward those that believe.
พี่หยุดเถอะ พี่บ้านผมจะระเบิดนะถ้าพี่ยัง
This hub was of Maker design.
อยู่อ่ะ
She knows the systems well.
The final priest will be moved to a more discreet location, so our work can continue without further disruption.
โอเค หายไปสักที ไปเช็คระบบก่อน
The third Hellpriest signal is no longer visible to us.
ว่ายังอยู่ไหม
There is a forty-one point three percent increase of demonic activity at the nexus of the initial invasion. That is the largest gore nest on Earth. I will set the portal coordinates for the Super Gore Nest now.
โอเค โอเค อ่ะ อะไรอะบาลิสต้าแล้วเป็นปืนใหม่นะ โอเค เราต้องลงไปเอาข้างล่างใช่ไหม <coughs> โอเค เราต้องลงมาเอาข้างล่างใช่ไหมนี่ ปืนใหม่แล้ว ปืนได้มาแล้ว อืมโอ้ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราได้ปืนบาลิสต้ามาแล้วนะครับ เป็นปืนใหม่แล้วไปทีนี้เราก็สามารถไปที่ teleporter ได้สักทีไปโอเค ประตู portal จงทำงาน ประตู portal จงทำงานเอาละทุกคน three two one go อุ้ย what the hell โอเคครับ โอเคเราเรามาโหลดมาหนึ่งเงี้ยเราว่ามาแล้ว
Please remain calm. You may notice a slight change in the environment.
โอเค วันนี้ผมจะค่อนข้างแบบ เอ่อ ไม่ค่อยพูด นะ เพราะว่าตอนนี้ผม
The Super Gore Nest location is nearby.
เพิ่ง เหนื่อยๆอยู่ ครับเออ
This is the site where the invasion began,
ก็ ไม่ค่อยพูดนะ
the oldest and most corrupted location on the planet.
เดี๋ยวก็จะ ทำอะไรเรื่อย
The Ark fought hard, but they were eventually driven out by the demons.
โอ้โอเค โอ้ยเผาก่อนเผาเผาเผาอืมอืมโอ้โหเพลง เพลงมาแล้วครับ เพลงมาแล้ว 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 เวลาสู้แล้วสินะได้จริงมาสิ นี่ฟิกสวิตนะครับ เป็นทักษะพื้นฐานนะปุ้ย เป็นทักษะพื้นฐานนะครับของ Doom Eternal นะ Quick Switch นะอย่างนี้แบบสลับปืนนะครับ เพื่อได้ ดี พี เอส เยอะที่สุดนะครับ ทำให้หยุดการ reload ได้ ต้องฝึกไว้นะถ้าเล่น Doom โอ้ย ปึ๊บ โอ้ย เอ้ยมึงเอากระสุนมาเลยมึงไม่มีกระสุนใช้แล้วน่ะ เอื้อ เอาแล้วตัวปัญหาปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยปึ๊บ ควิกสวิต เทงแม่งเลยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย สวย เบิร์นแล้วก็ถลกตาแม่งเลย เออ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เป็นไงล่ะ น่ารำคาญดีนะ เออฮ่าฮ่าฮ่า ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย อี กระสุนจะหมดแล้วลำบากเลยเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย โอ้ my god โอ้ ขอรับ พิงกี้วิงกี้ ปิ๊บ ซี เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเราจะสู้ยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ย แต่แล้ว โหลำบากแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันเนี่ยลำบากนะ เก็บ codex ก่อน codex เก็บ codex ก่อน ต้องเก็บเกาะด้วย โอเค
My brothers and sisters,
นี่
let's help to make our friends transition into their new world a comfortable one.
เบิร์นแล้วก็ปึ้มปึ้ม ยังไงทุกคนเราผมเจอ weapon mod แล้วนะครับ โอเคเรามาดูบาลิสต้าของใหม่นะครับ อันแรกจะเป็นระเบิดแบบยิงไวๆนะอันนี้จะเป็นเอ่อ ระยะกว้างนะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ผมเอาอันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นระเบิดนะครับระเบิดจะเป็นระยะกว้างนะน่าจะดีกว่า ปะได้มาละ โอเคครับทุกคน โอเคเราต้องไปไหนนะ ปึ๊บ นี่หักคอแม่งเลย คอเลย เอ้ย มาแล้วฟึมควิกวิทฟึบควิกวิท ควิกวิทฟึบฟึบ แจงแม่งเลย เอ้ย อะไรจะอยู่ที่อะไรจะมาเยอะเท่าไหนไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าคนเล่นจะเล่นเก่งแค่ไหน เออ เดี๋ยวก่อนกระสุนจะโหลดแล้วปึ๊บควิกวิท ซุปเปอร์กันบาลิสต้า เบอร์แล้วก็อ้าว อะไรวะ เสียเบอร์ไม่ฟรีเลยเนี่ย นี่ เพื่อ โอเคครับ เราต้องไปไหนต่อไปโน่นนะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอขอลองใหม่ดิที่นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปึ๊บโอเค หายละ อ่า เฮ้ยของเล่นใหม่ บัฟโทเทม ให้กด ต่อยเพื่อเอาโทเทมออกโอเครับทราบ ไหนอะโทเทมอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่แล้วเราจะไปยังไง เราจะไปยังไง ต้องฆ่าก่อนเหรอ เราจะไปเราจะไปยังไงล่ะ แทงก่อนเลย โอเค เหมือนกับว่าผมคิดว่านะเราต้องฆ่าก่อนแน่เลยเพื่อให้มันปลดล็อกอะ ถ้าไม่ถ้าเราไม่ฆ่าไม่ปลดล็อกมันก็จะ ไม่เปิดประตูให้ โอเคปึ๊บอันนี้ไม่ใช่ ซูมิก ปึ๊บเอ่ออันนี้ ไม่ใช่ อะไรไม่รู้ขอเก็บก่อน โอ้ย เอ้ย โอ้ย อะไรไม่รู้ขอก่อน เอาเขียนชุดครับ อืม อันสุดท้ายแล้วแหละเอาไม่ใช่อีก ปึ๊บ
Remember, demon can be an offensive term.
ปึ๊บ
Refer to them as mortally challenged.
เอ้ย เออปึ๊บ เฮ้ย หมัดแรงกว่าปืนโอ้ยจะตายแล้ว ตายแล้วอุ้มตายเลย โอ้เป็นไงล่ะตายเลยเห็นไหม ผมขอลองไหมครับ มาผมเอาจริงแล้วทุกคนผมขออนุญาตเอาจริงนะครับ ผมขออนุญาตเอาจริงแล้วสามสองหนึ่ง
Remember, demon can be an offensive term. Refer to them as mortally challenged.
ได้แล้วสวย เอ้ย อุ๊บเอ้ย เฮ้ย ผมมาที่ไม่รู้อะ เอาเลยก่อนเอ้ย เอ้ย เอาเกาะด้วย มีอะไรเราต้อง มาให้หมด โอเคไป โอ้โหอะไรอ่ะเอ้ยขออะไรใหม่ดิ เฮ้ย
Earth is the melting pot of the universe.
ถ้าสมมติ มันน่าเบื่อเกินไปก็ทนหน่อยนะครับ เออ อันนี้แล้วกัน เคลื่อนที่ได้ดีตอนอยู่กลางอากาศอันนี้อันอันนี้น่าจะดีอยู่เคลื่อนที่กลางอากาศน่าจะดีแหละ เพราะว่า Doom Eternal เขาเรียกมันต้องอยู่กลางอากาศด้วยแหละไปได้ rune มาใหม่แล้วแต่ค่อยใส่ ใช้อันเดิมก่อนดีกว่า โอ้ โอ้ย เฮียอะไรวะนั่นน่ะ มันใหญ่วะ โคตรใหญ่เลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเยอะเยอะเยอะมันมาเยอะมันมาเยอะเยอะเลยมากันเยอะเลย ค่อยๆค่อยๆมากันเอ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะ อุ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ยไม่ได้ เลิกก่อน โอ๊ยเก็บก่อนเก็บก่อน นี่อะไรอ่ะ เอ้ยนี่ของดี ดีก็เจ็ดโจร โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูโอเค โอ้ย โอ้ย สวยแล้วเฮ้ยเอากระสุนอัดหน้าแม่งเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอ้ ดูเวอร์ เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จะตายแล้วจะตายแล้ว ทำไม เอ้ย เอ้ยจะตายแล้วอึ๊บอึ๊บ เฮ้ย ไว้อึ๊บ ไม่ทันว่ะทุกคน สงสัยมันไอ้นี้ยากน่าจะยากจริงครับ ผมไม่ค่อยอยากกันนี่ก็น่าขนาดเด้อขนาด มาผมขอใหม่ เรารู้ละ ปึ๊บปึ๊บ เบิร์ดโอเคมีสมาธิจดจ่อ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เออเริ่มเริ่ม ปึ๊บ โอเคโอเคไปที่สูงไปที่สูง อันไหนอันไหนเอ่ออันนี้อันนี้ ปึ๊บตั้ม ปึ้ม เออ บาริสก็ส่วนนั้นน่ะเฮ้ย บาริสต้าเอ้ยไม่โดนเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเบิร์น เอ้ยเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วเลือกก่อนเอ้ย เอ้ยไงล่ะ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัวนี้ก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยโอเคโอเค โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วหาหาหาที่หลบก่อน จะตายแล้วจะตายแล้ว นี่ดีกว่าใช้นี่นี่นี่ใช้นี่ ปึ้มขอร้องหน่อย เอ้ย เบิร์นแล้วก็ มันตาย ตายแล้วเลิกก่อน เอ้ย ตายแน่ ปวดหัวดีนัก เลิกก่อน ว่า เอาก่อนเบิร์ด เดี๋ยวได้ตายไปไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยเออไม่นะ โอ้ยโคตรสูงอ่ะเฮ้ยทำได้ไงวะ ไป เออ เจอ ไปแล้วเป็นไงล่ะ โอเคแล้วเอานี้ใส่ใช่ไหมนี่ไงให้กดใช้อยู่ อุ้ยแทงเข้าไปเลยเหรอ แทงแล้วอุ้ย
Two more keys will be required to open the passage.
เหลืออีกสองอันเราต้องไปหาจากไหนอ่ะ มันบอกว่ามันเราต้องไปหากุญแจอีกสองอันนะ โอเครับทราบตอนนี้ขอเก็บ
Sometimes evolution just needs a little push.
ของก่อน เอ้ยตัวเสริม
And here at the U A C,
ปึ้มโอเคทีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องห่วงว่าจะตายละ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ไปนี่ใช่ไหมโอเค ปึ๊บ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันมันยืนเอ่องั้นอ่ะ เอาตีนก่อนเลย ยืนเอ่อไม่สำคัญต้องตายก่อน ปึ้ม เออ ปึ๊บ เอ้ย เจ๊กเจ๊ก แต่แต่แทงแม่งเลย ปึ๊บปึ๊บสวยเฮ้ยอ่ะ กระสุนเยี่ยม อึ๊บ เฮ้ยกระสุนอัดหน้าแม่งเลย เป็นไงได้ของใหม่เลยทุกคนเย้ตอนนี้นะครับเราก็สามารถปลดล็อกอันนี้ได้แล้วนะ นี่ ปุ้มได้พลังเพิ่มมาอีกสองอันแล้วครับทุกคน ดีไว้ดีแล้ว มานี่เลย โอเค โอเคได้แล้วโอเคต่อไปเออเราต้อง ลงมาที่ชั้นล่างครับ วู้
This is the heart of the nest. It has taken root in this facility's main power generator.
โอ้ย ผมเปิดมา เปิดมาก็เจอเลย
Reactivating the generator will destroy the nest.
เออบัตรพันนะ ไม่มี เอ้ยเอ้ยทุกคนปืนปืนใหม่ทุกคน ทุกคนเห็นไหมปืนด้านซ้ายอ่ะ ปืนใหม่ทุกคน ปืนใหม่ เอาไม่ได้เหรอ อุ้ยโอ้โห มันมาแล้วปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก่อน กอริคิว ตัวนี้น่ารำคาญที่สุดเลยทุกคน ตัวอ้วนเทคโนโลยีเนี่ย ที่ผมบอกเนี่ยอ้วนเทคโนโลยีเหรอ อ้วนเทคโนโลยีเหรอ โอเค พอดูภาพก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง เราต้อง เอาเอาไฟนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่เหรอ นี่ไงปึ๊บ เอ้ย
Don't be afraid.
เออ เราต้องไปไหนอ่ะ
Once your soul has been consumed, your fear will cease to exist.
เอ๊ะอัน นั้นเราไปได้ปะ ปึ๊บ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 สวย เนี่ยได้ เอช พี เพิ่มมาละ โอ้ยโอ้ยแย่ละแย่ละเราต้องไปนี่ก่อน ถูกปะเนี่ย เอ้ยอันนี้อันนี้อะไรอ่ะทุกคน ผมผมขอลองได้ปะ มันคืออะไรอ่ะทุกคนขอขอลองนะ ไม่รู้อ่ะขอลองก่อนคืออะไรไม่รู้ เราต้อง เฮ้ยมีเวลามันลดลงอ่ะ เข้าใจละ อ๋อเราต้องฆ่าปีศาจ เอ้ย เอ้ย เราต้องฆ่าปีศาจ เอออยู่ไหนอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย โอ้ เอาใหม่ผมขอเริ่มใหม่ หรือว่าไม่ต้องดิช่างมันเถอะไม่ต้องหรอก เกมแม่งโอเค ปึ๊บ นี่กุญแจสีแดงรับได้มาแล้วทุกคน
You now have access to the heart chamber.
อ่าเราสามารถไปหัวใจเลยนะหัวใจอะไรสักอย่าง โอ้เอ้ย ปึ๊บ โอ้ เอ้ย กระสุนหมดแล้วน่ะ นี่ไงทุกคนปืนใหม่ เออ อะไรวะ ลองของเรา เอามือนี้กันเอามือนี้กันเลย เฮ้ย เป็นไงเป็นไง minigun นะ minigun ผมเก็บ codex ก่อนมาหนึ่ง ไงทุกคนปืนใหม่นะ minigun นะ อย่างนี้เลย เลยอะ โอ้โห มันจัดแยงขนาดนี้อ่ะ
The generator is in a dormant state.
กระสุนหมด ละ
Two nearby control terminals will need to be manually activated to restore full power.
เออเออ ไม่ติด อีก อะไรเนี่ย ไม่ติดอีก
Unlocking the left terminal room now.
อะไรอ่ะ ดึงชีวิตอ่ะ เฮ้ย ปุ๊บ เฮ้ยนี่ไงพลังงานกลับมาแล้ว ใช่ปะ พลังงานกลับมาแล้วนี่ไง อ่ะแล้วทำไมหัวใจมันเต้นอ่ะ
fifty percent of power has been restored.
กูกูเปิดแค่ไอ้นี่นะกูกู เปิดแค่พลังงาน
The second control terminal still requires activation to destroy the nest.
นะ หรือว่ามันเชื่อม กับหัวใจวะ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะยังไงเราก็ต้องไป ต่อ
I'm unable to open the door to the second terminal.
แต่ตอนนี้กระสุน จะหมดแล้วผมต้องหาเลยก่อนนี่ไงเจอแล้ว
You'll need to find an alternate route.
เออ เจอนี่หน่อยเป็นไง minigun ไม่เอาดีกว่า หายไปไหนแล้ว
Ask not what we can do for you.
แกไปไหน แล้ว
Ask what you can do for us.
โอเค รับเพลงมาแล้ว เพลงมาแล้วเราก็ต้องจัดการนะ เฮ้ย หายหัวไปไหน นี่ไงแล้ว นี่ไปนี่กันเฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ โคตรขี้โกงอ่ะโอ้ยอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย แทงแม่งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีมีมีกระสุนไหมอ่ะกระสุนจะหมดแล้ว ก่อนนะทุกคนลองหากระสุนก่อน โอเคไม่มีสงสัยได้แค่นี้แหละ มาละ เฮ้ย เปิดแล้วใช่ปะ นี่ไงเปิดแล้วปึ๊บ อุ้ยอะไรเนี่ยเอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย buff totem อยู่ใกล้ๆผมต้องหา buff totem เหรอ โอ้วัตถุเทพแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ก่อนนะเดี๋ยวตามทางไปก่อนตามทางตามทาง ถ้าตามทางน่าจะมีนะ นี่นี่ตามทางตามทาง ใช่ปะ ไม่ใช่เดี๋ยวเจอตัวเสริมไม่เป็นไร นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว รีบพุ่งเอาไปเลย เอ้ย เออ เออเอ้ยกระสุนอัตราแม่งเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเสียดายเนี่ยมันเบื่อ ปึ๊บ เราไม่มีเหตุผลต้องไปตรงนั้นแล้วเรามานี่เลย ปึ๊บ โอเค โอ้ยด่านนี้มีแต่การกระโดดล้วนๆเลยนะ มีแต่แพลตฟอร์มอะไรไม่รู้ หนึ่งนะรอเรามามาก่อนทุกคน เราต้องไปฝั่งตรงข้ามของตึกนี้ three two one go ปึ๊บ แดดปึ๊บโอเคสวย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเหรียญมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะอีนี่นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะอัปเกรดเลยเดี๋ยวผมจะอัปเกรดโชว์เลย ต้องไปไหนอ่ะ อ๋อโอเค ปึ๊บ สามสองหนึ่ง สามโอ้โหโอ้โหมันยากอย่างวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเกือบละ เฉียดเฉียดเฉียด นี่ไง
The U A C.
Sentinel Battery
Your blood sacrifice today makes for a better tomorrow.
ปึ๊บ ตอนนี้นะครับ เหมือนกับว่าด่านนี้อ่ะผมรู้สึกว่าด่านนี้นะ ด่านนี้มันมีของเยอะมาก ใช่ผมรู้สึกว่าด่านนี้มีของเยอะมากแบบ อะไรอะไรก็เจอแต่ของอ่ะผมว่าด่านนี้น่าจะมีแต่ของอัปเกรดแล้วน่ะ นี่ดีกว่า เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะ อัปเกรดโชว์เลยดีกว่า เดี๋ยว อี พี หน้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีการแบบ เอ่อ โม้แล้วผมขี้เกียจโม้แล้วทำไมต้องโม้กัน ปึ๊บเดี๋ยวก่อนอุ้ย จากนั้นก็โอ้ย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 นั่นนั่นปึ๊บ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  เอ้ย เป็นไงล่ะ sniper ดอกเดียวจอดเลย sniper ก็แรงนะน่ะ ก่อนนะ ต้องเก็บก่อน เจอเกาะ สวย นี่ไงเจอละสวิตช์ โอ้โหโอ้โห ผมจำได้ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ ผมจำได้ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ มันไม่ได้เร็วจี้อะไรขนาดนั้นนะ ไปไหนอีกแล้วเนี่ย อ้าวต้องไปไหนอ่ะ อ๋อ โอ ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สไปเดอร์แมน เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้ยเออ เอ้ยเอ้ย เบอร์แล้วก็วิ่งชิงชิง ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอก อ่านี่ไงครับทุกคน ตอนนี้เราได้กุญแจครบแล้วครับทุกคนทีนี้ก็ต้องรีบกลับไปแล้วเราได้กุญแจครบแล้วทุกคน ไปกลับบ้านกัน เราได้กุญแจครบแล้ว ปึ๊บปึ๊บ กุญแจครบแล้วกุญแจครบแล้วเย่เย่กุญแจครบแล้ว โอ้ยบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มโอ้ยโอ้ยเย่เลยเลยโอ้ย เอ้ย เจ๋งก็ หลบไป จะเอากุญแจไปเสียบหลบไปหลบไป จะเอากุญแจไปเสียบหลบไป ไปซีหวย secret เฮ้ยแผ่นอัลบั้มมาทุกคน มี secret โอเค นี่สินะ ไปทุกคน เอาเลย มันมันไม่ยอมให้เราไปง่ายๆหรอทุกคน ในเมื่อมันไม่ยอมให้เราไปง่ายๆเราก็ไม่ปล่อยมันไปง่ายๆเหมือนกันเออ เออ เฮ้ย มึงตัวไปละ เอออีกแล้วปึ๊บ เสียบก่อนเสียบก่อน เสียบไม่ได้ โอ้ยไม่มีกระสุน ยังไงเจอแล้ว อ๋อ จบยังขอร้องเออ ตอนนี้กระสุนผมไม่เหลือแล้วทุกคน ไม่มีแล้วกระสุนอ่ะ เดี๋ยวต้องรีบหากระสุนนะ กระสุนหมดคือจบเลยนะ หนีได้อย่างเดียว
The Hellified barrier has opened.
โอเค เราต้องเข้าไปจริงๆเหรอ
This air shaft will provide access to the generator's control terminal.
อ่ะเข้า เข้าเข้า โอ้โหมีกลิ่นนะมีกลิ่น มีกลิ่น โอ้ นี่ปะ โอ้ยลงท่อแล้วปึ้ม นี่ไงสวิตช์ที่สอง เหลือแล้วสวิตช์ที่สอง เดี๋ยวสับเลยดินี่ นี่ไงครับสองอันเสร็จแล้ว power สองอันเสร็จแล้ว โอ้ย อะไรอ่ะ
The generator is now at full power.
จะ ทำอะไรกับหัวใจอ่ะ
You can now use the main console to destroy the heart.
อะไรอ่ะ เราจะทำลายหัวใจเหรอ มันจะให้เราทำลายหัวใจเหรอ อะไรอ่ะโอ้โหส่งแสงไฟฟ้าสถิต โอ้ยเหี่ยวแล้วมันมันมันเหี่ยวแล้วน่ะเลือดออกหมดแล้ว
Generator is overloading.
เฮ้ย
I have marked your exit portal.
พี่พี่ ดันถอยถอยหลัง เลือดเลือดถอยหลัง เลือดถอยหลัง
Warning. Main generator overload.
เลือดถอยหลัง
I repeat,
เอาขอนี่ก่อนขอเลื่อยขอเลื่อยขอเลื่อยก่อน
main generator overload.
เลือดถอยหลัง
Proceed to the nearest emergency exit.
เร็วเข้าเร็วเข้า go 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 ดรีมดรีมดรีมเข้าสิงเดียวเข้าสิง go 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 เอ้ยเลื่อยไม่ได้เอ้ย เอ้ย ไม่ได้เอ้ยกระสุนหมดช่างแม่ง ช่างแม่งเรากระสุนหมด นี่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 
This facility will self-destruct shortly.
หกสิบ ห้าหกสิบห้าวิหกสิบ ห้าวิ
Please save your work and walk off to the nearest exit.
ทันไหมเนี่ ยหกสิบห้าวิทันไหมทันไหม ห้าสิบเก้าห้าสิบแปด ห้าสิบหกห้าห้าห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าสอง ห้าสิบสี่เก้าสี่แปดปึ๊บ เย้เราทันแล้วทุกคน เย้ทุกคนเราเราวิ่งออกมาทันแล้ว โอ้ย เราไม่เคยตกลงกันอย่างนี้นะว่ามันจะระเบิดขนาดนี้ โอ้ยมันใหญ่อ่ะโอ้เละแล้วเละแล้ว โอ้เละเละมันเละเลยมันขี้ เอ้า จบแล้วเหรอนึกว่าจะนานขนาดนี้อีก โอ้โอ้ก็งั้นก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ห้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับ